คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับปี่เซียะไหม หลายคนนะคะอาจเห็นเครื่องรางที่มีลักษณะเหมือนสิงห์หรือมังกรตัวเล็กๆที่ตั้งอยู่บนโต๊ะทำงานหรือพกติดตัว แล้วปี่เซียะนะคะคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักปี่เซียะเครื่องรางที่เชื่อกันว่าช่วยเรียกทรัพย์และปกป้องจากสิ่งไม่ดี ปี่เซียะนะคะ หรือบางคนเรียกว่าผีซิ่ว เป็นสัตว์มงคลในตำนานจีน ลักษณะของปี่เซียะเป็นการรวมคุณลักษณะของสัตว์หลายชนิด ทั้งสิงห์ มังกร และกวาง ซึ่งทำให้ดูทรงพลังและน่าเกรงขาม ปี่เซียะไม่มีทวารหลัง ซึ่งแสดงถึงการรับทรัพย์เข้ามาอย่างเดียว ไม่ให้รั่วไหลออกไปจึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการกักเก็บโชคลาภ ปี่เซียะถือเป็นเครื่องรางยอดนิยมในวงการฮวงจุ้ยและในชีวิตประจำวัน เชื่อกันว่าการวางปี่เซียะในบ้านหรือที่ทำงานจะช่วยเรียกโชคลาภเงินทอง และยังป้องกันพลังงานลบไม่ให้เข้ามาใกล้ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าปี่เซียะเนี่ยจะช่วยดึงดูดความมั่งคั่งและนำความสำเร็จมาให้เจ้าของ คนที่ทำธุรกิจนะคะ จะบูชาปี่เซียะเพื่อเพิ่มโอกาสในการเจรจา และทำให้การทำงานเป็นไปอย่างราบรื่น เช่นเดียวกับนักลงทุนนะคะ ที่นิยมพกปี่เซียะเพื่อให้ได้รับโชคลาภจากการลงทุน การบูชาปี่เซียะนะคะ นั้นมีวิธีที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามความเชื่อ บางคนนะคะ จะนำปี่เซียะมาตั้งไว้ในที่สูง เช่นโต๊ะทำงานหรือโต๊ะรับแขก โดยหันหน้าออกไปทางประตู เพื่อรับโชคลาภจากภายนอกเข้ามา และทำความสะอาดนะคะ ปี่เซียะเป็นประจำ เพื่อให้พลังงานดีไหลเวียน อีกหนึ่งความเชื่อนะคะ คือการไม่ควรสัมผัสปากหรือดวงตาของปี่เซียะ เพราะถือว่าเป็นส่วนที่ใช้ในการรับและดูดซับนะคะ ควรระมัดระวังอย่างยิ่ง ไม่ให้ผู้อื่นนะคะมาสัมผัสเพื่อป้องกันไม่ให้โชคถูกดึงออกไป นอกจากนี้นะคะ ปี่เซียะในรูปแบบของเครื่องประดับบ้าน ยังมีปี่เซียะที่พกติดตัว เช่น สร้อยคอ กำไล หรือพวงกุญแจ ซึ่งเชื่อกันว่าจะช่วยเสริมความมั่งคั่งและคุ้มครองผู้พกพาจากอันตราย บางคนนะคะ เชื่อว่าปี่เซียะเนี่ยยังสามารถช่วยเสริมพลังงานในการทำงานและเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จอีกด้วย แม้ว่าปี่เซียะนะคะจะเป็นเครื่องรางตามความเชื่อ แต่ความหมายของมันนะคะทำให้หลายคนรู้สึกถึงแรงบันดาลใจ และมีความมั่นใจในการดำเนินชีวิต ปี่เซียะนะคะเป็นสัญลักษณ์ของการเรียกทรัพย์ความมั่งคั่ง ซึ่งการเชื่อมั่นในเครื่องรางเหล่านี้อาจจะช่วยทำให้เรารู้สึกมั่นใจ และพร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิต ปี่เซียะนะคะอาจไม่ใช่สิ่งที่จะรับรองโชคลาภให้กับคุณได้แน่นอน แต่ความหมายของมันก็ทำให้เรารู้สึกมั่นคงและการปกป้อง อย่าลืมนะคะว่าความเชื่อเป็นสิ่งที่สร้างกำลังใจ และสิ่งสำคัญที่สุดคือการทำงานหนักและความมุ่งมั่นของเราเองที่จะนำโชคลาภมาสู่ชีวิต ถ้าใครชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้ผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังและได้ความรู้อีกนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ